Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast อยู่ ยื้อ ยุบ ทางสามแพร่งวัดใจประยุทธ์ เลือกแบบไหน จากทิศทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์เวลานี้ ดูจะมี3อย่างให้เลือกคือ อยู่ ยื้อ หรือยุบ แต่ความเป็นไปได้จะออกแนวทางไหนได้บ้าง จะเรียกว่าทางสามแพร่งของนายกก็คงว่าได้ 1. ถอดใจ ยุบสภา หรือลาออก โดยไม่รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกต่อ วิธีการนี้แปลว่าเลิกเล่นการเมือง เพราะถ้าถอดใจและไม่รับการเสนอชื่ออีก เท่ากับยุติบทบาท หยุดเส้นทางรัฐบาลประยุทธ์เอาไว้ที่ 7 ปีกว่า เกือบ 8 ปีโดยแหล่งข่าวคนสนิทใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์ประเมินสถานการณ์แล้ว อยากให้นายกหยุดงานการเมืองไว้เท่านี้ ในช่วงที่ยังมีคนรักและชื่นชมผลงาน ดีกว่าลากต่อไปแล้วลงไม่สวย ซึ่งเหตุและผลขณะนี้นายกไม่มีคดีความอะไรน่ากังวล เรื่องร้องเรียนต่อปปช.ก็เป็นไปตามกลไกการเมือง ค่อนข้างเอาผิดยาก หากลงจากอำนาจตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะไม่โดนเสือกัด 2. ยึดพรรคพลังประชารัฐแต่จากสภาพพรรคเวลานี้คงไม่ต่างจากซาก วิธีการนี้กลุ่ม 6 รัฐมนตรีที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ด้วยหวังว่าถ้าบิ๊กตู่ยึดพรรคจัดการปัญหาต่างๆก็จะเรียกคะแนนนิยมคืนมาได้ ทว่าเจตนาแฝงของกลุ่มก๊วนต่างๆที่ยังหนุน คือยื้อเวลาอยู่ในอำนาจและตำแหน่งต่อไป ซึ่งไม่ต้องเหนื่อยเลือกตั้งเร็ว โดยอาศัยเครดิตนายกไปเรื่อยๆแต่ไม่ว่าทางไหนจะยุบหรืออยู่ครบวาระ กลุ่มก๊วนเหล่านี้จะประเมินอีกครั้งว่าควรอยู่กันต่อหรือพอแค่นี้ เพราะพร้อมดีดตัวตลอดเวลา ถ้าอยู่แล้วไม่ได้เป็นรัฐบาล ซึ่งกลุ่มเหล่านี้มีทางเลือกให้ไปหลายทาง ทั้งกลับบ้านเดิมอย่างเพื่อไทย หรือไปร่วมพรรคใหม่อย่างสร้างอนาคตไทยแต่คำถามสำคัญคือแนวทางยึดพรรค เพราะบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรจะยอมหรือไม่ เพราะเพิ่งประกาศไม่นานมานี้ว่าทั้งพลังประชารัฐและเศรษฐกิจไทยเป็นพรรคผมทั้งนั้น ล่าสุดมีมือดีคือเอกชัยหงส์กังวานหยิบยกประเด็นนี้ไปร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบประเด็นครอบงำพรรคเศรษฐกิจไทย จนทำให้พลเอกวิทย์ต้องลบโพสต์และให้แอดมินมาแก้ 3. ย้ายพรรคไปพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นใหม่ หรือตั้งเตรียมไว้ ซึ่งล่าสุดมีข่าว2พรรคคือพรรคไทยสร้างสรรค์ที่มีข่าวว่าณัฐพลทีพสุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และอดีตแกนนำกปปส.ในฐานะแกนนำกลุ่มกรุงเทพมหานครพลังประชารัฐเตรียมรอไว้ โดยบิ๊กตัน เป็นมือทำงานของนายก แต่เมื่อตรวจสอบดูจากข้อมูลของกกต.พบว่ายังไม่มีสาขาและตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด โดยพรรคนี้ตั้งขึ้นเมื่อ 25 ตุลาคม 64 ซึ่งที่ทำการตั้งอยู่ถนนสุโขทัย ถัดมาคือพรรคไทยชนะ มีข่าวว่ามือทำงานอีกคนของนายกไปจดแจ้งจองชื่อไว้กับกกต.แล้ว และจากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดพบว่าพรรคนี้จัดตั้งเมื่อ 31 สิงหาคม 64 โดยมีกรรมการบริหารพรรค 17 คน สมาชิก 17 คน ยังไม่มีสาขาและตัวแทนพรรคประจำจังหวัดเช่นกัน โดยที่ทำการพรรคตั้งอยู่แถวแถวบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี และอีกที่หนึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองย่านธุรกิจ คืออาคารนันทิรุตห้อง 1002 สุขุมวิท ซอย 8 กรุงเทพมหานคร จาก 3 แนวทางก่อนหน้าทำให้มีข้อสังเกตดังนี้ 1. แนวทางที่ 2 กับ 3 คือยึดพลังประชารัฐหรือย้ายไปพรรคใหม่ไม่ได้หมายถึงว่าพลเอกประยุทธ์จะสามารถอยู่จนครบวาระเพราะคำว่ายุบสภาจ่อเคาะประตูได้ทุกเมื่อ 2. ตัวพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องกังวลกับระยะเวลาการสังกัดพรรคการเมืองเพราะไม่ได้ลงสมัครสส 3. บิ๊กตู่เล่นสูตรเดิมคือไม่ทำพรรคเองรอให้พรรคเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกแม้แนวทางยึดพลังประชารัฐก็มีข่าวว่าไม่ได้หวังนั่งหัวหน้าพรรค 4. มีข่าวว่าจะผลักดันพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกซึ่งถูกตั้งมาเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคจะก้าวเข้ามาเป็นหัวหน้าพลังประชารัฐทั้งกรณียึดพลังประชารัฐสำเร็จหรือจะย้ายไปพรรคใหม่ 5. มีข่าวว่าจะนำพรรคลุงกำนันคือพรรครวมพลังประชาชาติไทยมาควบรวม 6. วิธีการที่พลเอกประยุทธ์ไม่เลือกเป็นหัวหน้าพรรคเองแต่ใช้วิธีรอเสนอชื่อแคนดิเดตเพื่อที่ว่าสมมุติพรรคตัวเองไม่ชนะเลือกตั้งก็หายเงียบเข้ากลีบเมฆหรือเรียกว่าวางมือการเมืองทางอ้อมไม่ต้องดันทุรังเล่นต่อเพราะมีพรรคต้องรับผิดชอบ 7. การย้ายไปพรรคใหม่ที่ประชาชนยังไม่คุ้นหูอาจกระทบบรรดาสสนกแลหมายถึงสสสมัยแรกที่อาศัยกระแสพรรคและตัวลุงตู่เข้ามานั่งในสภาเนื่องจากไม่มีคะแนนของตัวเองมากนักเช่นสสกรุงเทพและสสใต้เกือบทั้งหมดของพลังประชารัฐซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะตัดสินใจอย่างไรย้ายไปก็เสี่ยงโดยเฉพาะถ้าคะแนนนิยมนายกยังไม่ฟื้น 8. ถ้าพรรคใหม่ หรือยึดพลังประชารัฐสำเร็จไปสู้ศึกเลือกตั้งแล้วได้สสต่ำกว่า 25 ที่นั่งก็จะไม่มีสิทธิเสนอชื่อแคนดิเดตนายกให้สภาโหวตจึงถือเป็นงานยากและเสี่ยง มีรายงานว่าทางสามแพร่งของนายกนี้ต้องตัดสินใจภายในเดือนมีนาคมหากทอดเวลาออกไปกว่านั้นอาจดำเนินการบางอย่างไม่ทันโดยเฉพาะการย้ายไปพรรคใหม่หรือหากต้องยุบสภาเร็วราวๆเดือนพฤษภาคมทั้งหมดจึงเป็นการตั้งเวลานับถอยหลังรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation TV อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ